จากนั้นเรามาดูการสร้างจดหมายนะคะ เราจะไปที่ตัว ปุ่มเขียนนะคะ สร้างจดหมายตัวนี้ มันก็จะเกิดตัวของ กล่องข้อความตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนอันบนนะคะ ถึงก็คือ จดหมายฉบับนี้จะส่งไปถึงอีเมลของใครนะคะ สมมติอาจารย์ส่งหาตัวเอง นะคะ สามารถส่งหาตัวเองได้นะคะ กดไปเพิ่มชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องทดสอบนะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ ในส่วนข้อความตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะทำให้มันเป็น ฟอนต์ที่เราต้องการได้นะคะ ตัวหนาตัวเอียงได้หมดนะคะ สามารถจัด จัดรูปแบบของตัวอักษรได้นะคะ นอกจากนี้เราสามารถที่จะแนบไฟล์นะคะ แนบไฟล์ว่าต้องการที่จะ ใส่ ไฟล์อะไรลงไปนะคะ กดไปหรือในส่วนของแทรกลิงก์นะคะ ถ้าเกิดมันมีที่อยู่ในเว็บอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะแทรกลิงก์ลงไปได้นะคะ อ่าแล้วก็มีในส่วนของ แทรกอีโมจินะคะ เป็นภาพต่างๆนะคะ สามารถแทรกกับแทรกได้ ถัดมาเป็นการแทรกไฟล์ที่ดึงข้อมูลมาจาก Google Drive นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะแทรกจากอันไหน นะคะ ถัดมาแทรกรูปภาพนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือก ไฟล์ภาพจากที่มีอยู่จากอัลบั้มนะคะ จากส่วนของการอัปโหลดนะคะ สามารถเลือกไฟล์ภาพอัปโหลดเข้าไปได้นั่นเองนะคะ จากนั้นในส่วนของลายเซ็นค่ะ มันก็จะมีให้เราใส่ลายเซ็น แต่ก่อนที่เราจะใส่ลายเซ็นได้ตัวนี้นะคะ เราต้องไปสร้างตัวลายเซ็นก่อนว่า ให้มันมีลายเซ็นที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายในคลิปถัดไปนะคะ ในส่วนของลายเซ็น นะคะ ถัดมา การสร้าง Layout นะคะ มันก็จะมี Layout หลายรูปแบบ นะคะ ที่เราต้องการ มันเป็นลักษณะของ เหมือนกับ template อัตโนมัตินั่นเองนะคะ สมมติอาจารย์เลือก template ตัวนี้ไป มันก็จะเกิด template ลักษณะตัวนี้ที่เราสามารถแก้ไข ข้อมูลต่างๆได้นะคะ สามารถเปลี่ยนรูปลบส่วนแก้ไขได้หมดนะคะ เป็นลักษณะเหมือน template สำเร็จรูปนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเขียนข้อความใดๆครบถ้วนหมดแล้วนะคะ เราก็จะกดที่ปุ่มส่งตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะทำการ ส่งไปยัง อีเมลคนที่เราระบุไว้นั่นเองนะคะ มันก็จะมาตัวนี้ให้ นะคะ สิ่งที่จะได้รับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเอง นะคะ